มีเพื่อนป่วยเนี่ยควรจะซื้ออะไรไปเยี่ยมไข้ดีให้เพื่อนจำ
ให้จำเหรอ
ใช่สิ
ปกติก็ไม่รู้ว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าซื้ออย่างอื่นซื้ออะไร
ดอกไม้ของกงของกินนมแล้วก็ว่าไป
อาใช่ๆ
ลังนกแต่ครั้งนี้นะครับเป็นเคสที่ว่าเพื่อนเนี่ยเอาจริงๆคนที่มาโพสต์ก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยเพื่อนเลวเพื่อนเวรอ่ะก็คือซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อถุงยางมาให้
อื้อฮือ
นะครับแล้วซื้อมาเพียบเลยไงมันไม่ได้ซื้อมาให้แบบชิ้น2ชิ้นกล่อง2กล่องเนี่ยเข้ามาแบบเป็นกระเช้าอ่ะ
คิดไม่ถึง อืม
แล้วยังไงทีนี้พอเขาได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเอาไปโพสต์นะครับปรากฏว่าโพสต์อย่างนี้ จะซื้อมาให้ทำไมเนี่ยจะเอาไปใช้กับใครเพื่อนเวรเพราะว่านอกเหนือจากถุงยางแล้วเนี่ย
อยู่โรงพยาบาล
มันมีขนมด้วยไงเห็นไหมนี่เขาก็โพสต์อย่างเงี้ย ซื้อมาให้ทำไมเนี่ยจะไปใช้กับใครไอ้เพื่อนเวรแล้วก็5 5 5 5คือโพสต์แบบขำๆแหละเข้าใจนะโพสต์แบบขำๆว่า
เออ
มันช่างคิดนะมันช่างสรรหามันช่างซื้อมาให้นะแต่ทีนี้เนี่ยมีคนเข้ามาเม้นว่า ไว้แก้ขัด กับนางพยาบาล เนี่ยไว้แก้ขัดกับนางพยาบาล
อ๋ออันนี้เป็นคอมเมนต์เหรอคะ
คอมเมนต์คือต้นโพสต์เนี่ยเป็นอารมณ์ที่แบบขำๆอ่ะ
อืม
แล้วอารมณ์ของเม้นต์ก็เหมือนกับขำๆ แต่คนที่มาอ่านที่เกี่ยวข้องกับเป็นนางพยาบาลไว้แก้ขัดกับนางบาลก็คือนางพยาบาลนะแต่นางพยาบาลเนี่ยเขามาอ่านแล้วเขาก็ไม่ขำไงก็มีกลุ่มที่เขาไม่ขำนะเขาก็มองว่าเรื่องนี้มันขำไม่ได้เพจ Facebook สิ่งเล็กๆที่เรียกว่านางพยาบาล ระบุเลยนะว่าการที่หมอพยาบาลทำงานทุกวันนี้ยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดสนุกปากเห็นไหมบางทีสนุกเราคนอื่นเขาไม่สนุกด้วยไงจนกระทั่งคนที่เขาเป็นต้นโพสต์เนี่ยต้องออกมาขอโทษนะครับแล้วก็บอกว่าพูดเล่นน่ะไม่ได้คิดว่าเป็นการคุกคามทางเพศ เนี่ย
โอ้แต่หลายๆครั้งนี่ต้องคิดก่อนนะคิดให้ดีก่อนที่จะพูดมันไปกระทบคนอื่น
บางทีมันก็คิดไม่ถึง นะครับเขาก็ขอโทษเรียบร้อยครับ